การผลิตคะน้า แหล่งปลูก ควรใกล้แหล่งน้ำสะอาด และสะดวกต่อการนำมาใช้ ไม่เป็นแหล่งที่มีน้ำท่วมขัง ห่างไกลจากแหล่งมลพิษ การคมนาคมสะดวก สามารถนำผลผลิตออกสู่ตลาดได้รวดเร็ว สภาพดิน สามารถปลูกได้ในดินแทบทุกชนิดที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง มีการระบายน้ำและการถ่ายเทอากาศดี มีค่าความเป็นกรดด่างอยู่ระหว่าง หกถึงหกจุดห้า สภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการเจริญเติบโต อยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส พันธุ์และการปลูก การเลือกพันธุ์ คะน้าที่นิยมปลูกในประเทศไทยมีอยู่ สาม พันธุ์ด้วยกันคือ หนึ่ง พันธุ์ใบกลม หรือคะน้าใบ มีลักษณะใบกว้างใหญ่ ก้านเล็ก ปลายใบมน และผิวใบเป็นคลื่นเล็กน้อย ทนต่อดินฟ้าอากาศได้ดี เช่น พันธุ์ฝางเบอร์หนึ่ง พันธุ์ฝางเบอร์สอง สอง พันธุ์ใบแหลม เป็นพันธุ์ที่มีลักษณะใบแคบกว่าพันธุ์ใบกลม ปลายใบแหลม ข้อห่าง ผิวใบเรียบ เช่น พันธุ์ พี แอล ยี่สิบ สาม พันธุ์ยอดหรือก้าน มีลักษณะใบเหมือนกับคะน้าใบแหลม แต่จำนวนใบต่อต้นมีน้อยกว่า ปล้องยาวกว่า เช่น พันธุ์แม่โจ้หนึ่ง คะน้าฮ่องกง คะน้าดอกเห็ดหอม ภาพแสดงพันธุ์ใบกลมหรือคะน้าใบ พันธุ์ใบแหลม พันธุ์ยอดหรือก้าน การเตรียมดิน เริ่มด้วยการไถตากดินไว้ประมาณ เจ็ด วัน แล้วไถพรวนดินอีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพื่อกำจัดแมลง โรค และวัชพืช จากนั้นยกร่องกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เว้นทางเดิน สามสิบ เซนติเมตร ก่อนปลูก หว่านปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่ย่อยสลายดีแล้ว ตามความสามารถที่จะหามาได้ โดยทั่วไป ควรใส่อัตรา สองถึงสาม ตันต่อไร่ เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน ลดการเกิดโรคกาเน่าและโรคเน่าดำ ก่อนปลูก หว่านปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบ สิบ สิบ อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ การปลูก หว่านเมล็ดในแปลงปลูก อัตรา สอง กิโลกรัมต่อไร่ คลุมด้วยฟาง และรดน้ำเป็นฝอยละเอียดทั่วแปลง จากนั้นถอนแยกต้นกล้าเมื่อผักคะน้าอายุ ยี่สิบ และ สามสิบ วัน ให้มีระยะห่างระหว่างต้น สิบห้า และ ยี่สิบ เซนติเมตร ตามลำดับ ซึ่งต้นกล้าที่จะถอนแยกสามารถจำหน่ายเป็นแขนงคะน้าได้ การใส่ปุ๋ย ให้น้ำ และการดูแลรักษา การใส่ปุ๋ย ก่อนปลูก หว่านปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบ สิบ สิบ อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ พร้อมกับการเตรียมแปลง หลังปลูก ถอนแยกเมื่อผักคะน้าอายุ ยี่สิบ วัน แล้วหว่านปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบ สิบ สิบ อัตรา ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ผสมกับปุ๋ยยูเรียสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ อัตรา สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ การให้น้ำ ให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ควรให้น้ำทันทีหลังการปลูกและใส่ปุ๋ย การพรวนดินและกำจัดวัชพืช หลังจากปลูกคะน้าไปแล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน ควรมีการพรวนดินและกำจัดวัชพืชในไร่คะน้าให้สะอาด ส่วนสารเคมีกำจัดวัชพืช หลังจากปลูก ต้องเลือกชนิดที่ไม่เป็นอันตรายกับคะน้า โดยฉีดพ่นประมาณ หนึ่งถึงสาม ครั้ง จนถึงช่วงคะน้ามีขนาดต้นและใบคลุมแปลง ก็ไม่ต้องพรวนดินกำจัดวัชพืชอีก เพราะอาจจะเหยียบย่ำคะน้าเสียหายได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร พันธุ์ การใส่ปุ๋ย การให้น้ำ และการดูแลรักษา สอบถามได้ที่ สถาบันวิจัยพืชสวน หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด สี่ ห้า โรค แมลงศัตรู และวัชพืช สอบถามได้ที่ สำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืช หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด ห้า สี่ ศูนย์